ทักทานสบายดี f อฟซีทุกทานที่ที่ตามนะครับชมวันนี้กามีงานบุญบ้านเฮานี่บุญพ่อป,ป้าบุญเลยมาแต่พุนและสวรสด์ นี่ในบ้านเราก็มีก็ค้าควายตัวหนึ่งที่้อยเอาก็ไปเอาสิงควายตอนบ่ายๆกะพ่อป้ามาทุกคนเลยเอาชิได้ไปรัดเอาพ่อป้าแล้วก็ไปแห่พ่อป้ามาเขาวัดบุญแรงกางมือคืนติดตามไปเบิ่งน้ำกันทุกคนเลยชิมหมุนที่ไหนวันนี้ก็คนลอยเลยนะ เท้าฟ้ากูฟ uh ุตจิตโอ้ยทุกคนเลยคโคตรหลายคนเลยเลยตลกซอยมาสอนกับมามาสอนอันน oh, <laughs> ี้โอ้ขมัดอ่ะก็คือเฮิร์ดนึ่งมาแต่สาวชิเลเฮิร์ดเจอได้โอ้บอกเฮิร์ดไม่โอ้ไม่ไล่เมอร์พี่พี่มันนอนเนาะ บาวัดกมีตาจีธาผูรายค้นได้ผูสแปงเจียชอนไปกับมาขึ้นนี่ไปบุญตำลังเดียวบ่ปลาเดียวได้เห็นว่าก่ะเธอผูยีเย็นผูบ่าวได้คือเจ้าได้เลยเฮ้ยเราจะไปแล้วคือทพลงควายผูหนึ่ห้าแสนลูกบอลได้ก็เห็นมันนี้นะ คือว่าเพ็ดพูดใหญ่นะสาวคู่พูดลูกาเสนสวยทันแล้วอยู่ทุกคนใดชมในทาสุ้คณาภูมิ สามสิบกีบสามสิบกีบนี่เป็นสามพันลูกสาิบบพอดีจะเป๊ะเาอะไรับไปจุ๊บน้ำได้นไี้อันนี้ทุกที่ชอนี่นะทุกที่ชอนี่กินนี่มดละมากนี่นะมดละกินผูเด มันมู้เดียวเมาหมช่ไมนามาดเมามแล้วม่รงไนเ็นาจะพาีคนนี้เออนมักไดยเ่ิคอยมักได้นไหนเบอกว่าพื้นผู้บ้าบ่นานจะแปลง้าเรานอนหายจะแปลงจะได้จะแปลงได้เจชอนเจอตํารางโพขื่นนี่ เขาจะไปเอ็นพุซาวกับป้าเขาได้โอ้ยดึงปีเชอร์อยู่กับโผล่ในคืนนี้ดึงดักดึงดักอยู่มาเลี้ยงเชื่อมีชาวลายเนาะชาวไร่ชำเท้าซีนยังมีแล้วอยู่ทุกคนเลยหลายคนนั่งทาวกันมาแล้วมาอยากช่างชา อิตดอนเมอิแล้วบ่เนี้ยนะมีแม่ที่เชิงซีนเมอิอบ่เมาปอตีแด้วซม่เเารื่อดเ่ละมาั่นมาดิสามหกหกห้าแสนก้อนร้อยสิบหน่เเ้า มาเธอเหลือกระแบงปั่นเดียวอีบ้านนี่เธอค่อยปั่นจะไม่ได้กอบเอฟคูตูนค่ะวันแรกขากัะดับอวันตัวได้กล้องใหญ่ขอเอากล้องนั่นแล้วขอเจ็บขยุกๆจะเริ่มตอนก่อนแล้วเอามาได้ลายเติบได้มาลายเบิ่งเลยได้ความสีมันลายซ้ำเดียวแล้วกับชงเสียนเลย กว่าผูดสองแซนขนาดกว่าอืมกว่าเอาแต่ละถืออมันบริไดใส่หนิใมัน่เลยอันนี้คืออ๋อเโอ้โโอ้ตกทำให้น้อยยงตกเก็บออมาเด้อตุ่มข้างนัอ่้านอาะแหลจะใกนปัดเดียวแล้ว มันนี่กินขา้าวกินน้ำแล้วไปเห่พ่อป้าได้มันนี้ได้แห่พ่อป้าบอ,าาอมีใบบอหมุนได้เห่พ่อป้าได้มันนี้เฮาเจ็ดอยู่ให้กินทุกคนเลยนอนเพพอดีบํพงก็มามาแต่เฮ็ดเวดยู่พุ่นและบุาพงกะอยู่วิละมาพอดีกินขา้าวนดิเดียวเลยมันนี้มาครบยนในยนกินข้าวยังมือเนาะ เชื่เงินลงบุญนะได้จะกีบเฮ้ยอ้รูมึงหมดนะไม่รู้ตลเลยแวอีบเพวันนี้าพงกับมวานนี่กูจักได้บุญได้มาดิบเางานรูปเงินนะ ชิ้นควายราคามแค่อ่เลยได้หน่อยนึงนี่นะยันนี้กินข้าวกี่น้ำเพล,ลินแล้วกาลุ่งไปรัดพ้าป่าทุกคนเลยผ้าป่ามาแต่สวัสดิ์พมดแหละเันนี้คือซีโมนอยู่รอบวมนี่นะรัดพ้าป่าเอาเัินเต็มคืนนี่หากรได้ชอขึ้นขึ้นที่สามเลยบุรกนี่บุญเลย ເພັນແມ່ນຫມາກໂຄິດຄກໍໂຄເເພໂຄດອືເບິແລ້ວິດລະກະຄດ เป็นมะโคโคไปดิต่หมกเพ็ดแล้วแล้วกินนี้แล้วโคโคต่อผักหอมเข้าไปเมืองม่อวานเนี่ยซื้อมาผักหอมแลาา้วก็ผักกลำ มาปรุงบ้านนี่มีเพลย์มาแตงกินน้ำปอแตงกีก้บมมาแตงกีก้ามพักนี่พักสลัดแดดพักกัดข่าวพักเพลย์พักกระลำพักกระลำแล้วพักกัดขาวมาปรุงเคืองมันบ้านนี่มาเพลย์เพลย์กระเต็มเรียบร้อยนี่ โคนำเพเปนกับแม่ไปกินดริฟโคเอา,อามีพักกินกรับแนวบันนี่สุดยอดเลยตัวนั้นโคเอา ผมกินเท่ากันแล้วเรียบร้อยทาจะเป็นโคตัวนี้ซุปจะกินพร้อมเดียวพดละประเพณม,ม,ม้เอาเยอะปงเลย,ยด ยกมาเป็นแล้วโคหนะังสูงก็จะเป็นยกมาไปดิตาเป็นเสียบขนาดเลยมามาทุกคนขี่เขาสาวมเดียวมนันนี่โคสูกก็มีดิบก็มีมันนี่ บ้านทุกคนขาสามเดี๋ยวนี้พระพงศ์กับจักบุตแล้วก็มาลมาดิมาดินบุญนั่นคืนนี้กับหาวัดกิได้ห่าวัดกินย่างไก่ห่าววัดตอนย่างไก่ ความหน้าความตา <c oughs> ชุกก็ไม่นี่มาพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนเลยดูเตากันเพราะว่ามีบุญเดือนสี่นี่ก็มีบุญที่บุญใหญ่บุญตรงไฟเดือนสี่นะืัอนี้นะบุญพระป่าแล้วก็บ,บุญเ้าจี้น้ำ พงยญ้าม้าบุญมัไฟมึงไม่ตะนันกะมงไแม่มงไหมูนนะต้องขายข้าวมดมึงกับมังไม่ตวันนั่นหรอฮะนี่คือมังพัก

ีีจะห่มอเลยคัมก่อลจากกี่ข้าวกี่น้ำยาแลวก็ะไปรัดพ่อป้าทุกคนเลยพ่อป้าเมือนพ่อป้ามาแล้วบ่ันนี้นะกะลงเฮ็ดวิน้ำขาได้หองกาดันี้นะลงไปย่ำเราก็ได้ลงไปเลยปดี ปลาเขานะรัดอชนบ้านนี่ทุกคนเลยคนกำลังมากันหลายอยู่พวกกำลังมาแซ่บแซาัดอปลาวาด่ปีงหน่อยกันเราเพื่อปีงหน่อยกันเราไลลงคนละปีงคนละปีง เออมาณนมเยเข้าก็ได้ได้ปีงนึงเดียวกันบ้ามีแต่ผู้จาวทั้งหมดนี่ไงอจะแปลกีจัพ่อนจาวันตาก็แม่จาไปเลยนะพัดอันนี้อันนี้ก็ผู้จาววมีผู้จาวทั้งหมดมาลัดพระป้าบ่ไะ ป้าป้าย่ามาแล้ว,ยลวอย่าเลยชือภูเลื่อยชื่วัดเลือยชื่จุดที่สามนึื่อแถวนั้นละ่ปะป้าป้าก็มาแล้วทุกคนเลยเขาจะไปเห่ต้นละดาที่วัดเลยนี่ไง ไม่เขานะ ไปตัววัดแล้วทุกคด้วยแห่มากคือจะอดวัดแล้ไรดิ ีเงินเล้วกรส่งมาหน,นิเอา้เอาครโอโหมทนาชนบุญแล้วบาทน,นิตอนนี้ได้สามพอล้วก็ขึ้นบาทนน้เล็กน้อยไท่าน้เ้อแก่ผู้ใหญ่นเจ้าแรกสีลวดกับุู้ลดป่าทุกคนไป สาวดูมี้าง,งูคางไปเลยบริการเห้ต้นเราจะเฮ้ป,ป้าได้ต่วนนี้ก็มาฮอตวันอะกาเป็นต้นเป็นยางกาขึ้นไว้หมดแจกแหละคือจาคู่แล้วแต่คู่บ่ตอนนี้เฮกกาได้ที่คลิปลูกตัวนี้คลิปหน้าพ่อที่มาก็จติดตามแล้วจุ่มขอบคุณพระเจ้าน่อเลย